คุณเคยรู้ไหมครับว่าร่างกายของคุณเคยมีเซลล์มะเร็งเกิดขึ้นอย่างน้อยเกิน 1 ครั้งขึ้นไปครับ เพราะทุกๆ ครั้งที่คุณมีการแบ่งตัวเซลล์มันมีโอกาสที่จะแบ่งตัวผิดพลาด และเป็นเซลล์มะเร็งได้ แต่ทำไมคุณไม่เป็นมะเร็ง เพราะภูมิคุ้มกันของเรามันตรวจเจอเซลล์มะเร็งนั้นก่อน ก่อนที่มันจะเจริญเติบโตเยอะมากขึ้น แล้วต้องจัดการฆ่ามันให้ตาย เมื่อฆ่ามันตายแล้วเอาพูดง่ายๆเหมือนเด็กนะครับคลอดออกมาเอาขี้เถ้ายัดปากมันซะอย่าได้เกิดเลย อารมณ์ประมาณนี้ เมื่อฆ่ามันตายจบเราก็ไม่เป็นมะเร็งครับ ดังนั้นในวันที่คุณเกิดมะเร็งเกิดขึ้นเนี่ยเราพบว่าภูมิคุ้มกันคุณแปรปรวนแล้วตรวจจับไอ้เซลล์มะเร็งนี้ไม่ได้ เซลล์มะเร็งเนี่ยมันเติบโตเร็วกว่าเซลล์ข้างๆ ภูมิคุ้มกันหันกลับมาอีกทีอ้าวตายแล้วฉันทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ เราก็ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งนั่นเอง ดังนั้นอย่ากลัวการเป็นมะเร็งครับ นอกจากเราหลีกเลี่ยงสารก่อมะเร็งแล้วนี่นะครับ ดูแลภูมิคุ้มกันของเราให้ดี ซึ่งมีหลากหลายวิธีมากเลยที่จะทำให้ภูมิคุ้มกันเราแข็งแรง และไม่ใช่แค่มะเร็งเท่านั้นนะครับโรคภัยไข้เจ็บโรคเสื่อมอื่นๆอีกหลายโรคก็ล้วนแล้วแต่เกิดจากภูมิคุ้มกันแปรปรวนด้วยเช่นเดียวกันครับ